จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เรากลับมาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางฮานอยจ้ะของวันที่ยี่สิบกันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อย ก็มีน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางนะจ้ะช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะเราก็มาเบิ่งรายงานผลจากของฮานอยวันที่สิบเก้ากันยายนก่อนเนาะจ้าว่า ผลออกตัวใดแน่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเราก็มาเบิ่ง น้อยแรกจ้ะ ก็คือของน้อยพิเศษเราให้ไปฟันหก วิ่งรูดเจ็ดกับหกจ้ะผลที่ออกมาบนออกสองสี่สี่ล่างออกแปดสี่จ้ะ เฮากะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยพิเศษ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อยปกติเนาะจ้ะ น้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันสองวิ่งรูดสามกับสองจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกเก้าห้าเจ็ด ล่างออกเก้าศูนย์จ้ะของน้อยปกติเฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยเฮาก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งผลต่อเลยนะจ๊ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี จ้ะ น้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดให้สี่กับสามจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกเจ็ดหนึ่งสองล่างออกแปดเก้าเนาะจ้ะ เฮากับบ่เข้าคือกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ให้ไปเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลไปทั้งสามน้อยแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบกันยายนเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบกันยายนเนาะจ้ะเฮาก็ให้แนวทางถึงสามน้อยคือเก่าเนาะถึงน้อยพิเศษ น้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของฮานอยแรกก่อนนะจ๊ะเนาะ ก็คือของน้อยพิเศษจ้ะ น้อยพิเศษเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะเฮาก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสองจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่งจ้ะ วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะเราก็มาเบิ่งโตเน้นกันก่อน โตเน้นก็ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ดจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวรองเนาะตัวรองให้ สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางเนาะตัวเน้นตัวเจาะสองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้ะเฮาก็ให้แนวทางเนาะจ้ะก็ให้เรียนไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะเฮาก็จะเข้ายากแน่นะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะ ก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะ จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็ ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นศูนย์ กับเด่นหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันศูนย์ วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดจ้ะ เฮาก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวจ้ะก็จะเข้ายากแน่เฮาก็ใส่แนวทางก็จะเป็นผู้ชื่นชอบจ้ะฟันวิ่งรูด ตัวนี้ก็จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเนาะจ้ะเป็นแนวทาง เฮาก็เบิ่งแนวทางน้อยปกติแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเนี่ยจ้ะสำหรับของน้อย วี ไอ พี เนาะว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอย วี ไอ พี เนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบกันยาเนาะเฮากลับไปเบิ่ง ตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นเก้า กับเด่นศูนย์จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันเก้าจ้ะ วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็ เก้าสามจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวรองเนาะ ตัวรองก็ให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าสามจ้ะเฮาก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเนาะก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตอนนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเฮาก็จะให้ก็คือของฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เป็นไดแน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบกันยากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อยเนาะทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเนาะเป็นแนวทางเพื่อเราจะได้เน้นหนักเน้นเบา เพื่อตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้เนาะจ้ะเนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า